สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอ่าโหมดประชันกิลด์นะครับในซีซั่น อ่าเหมืองชีสระยิบระยับนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นใน arena ที่สามกันก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับ arena สามนะครับก็จะใช้เซตนะครับ ผัดแรกเนี่ยจะเป็นคุกกี้รสซากุระนะครับ ส่วนผัดที่สองเนี่ยจะใช้ อ่าคุกกี้กระต่ายมนุงจันทร์ก็แล้วกันเนาะนะครับ ส่วนตัวเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ใช้ของตัวคุกกี้ซากุระเลยก็คือตัวถ้วยชาดำนะครับ ส่วนสมบัติก็ อ่าตามนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย สำหรับ arena ที่สามนะครับ อ่าด่านนี้ก็จะมีพลังแม่เหล็กติดตัวนะฮะด่านนี้ โอเค ผลัดที่สองครับ โอเค ได้ไป สี่ร้อยเก้า ล้านนะครับ ในอารีนาที่สามนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า คลิปในวันนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็ขอขอบคุณ อ่า เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามา อ่า รับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ